สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้การใส่ เทคหรือว่าใส่ข้อความในส่วนของโปรแกรมนะครับ อาจจะเห็นว่าเป็นแนวตั้งนะครับแต่ลักษณะการทำงานเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ อันนี้สมมุตินะครับว่าเราต้องการจะใส่เทคประมาณตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป นะครับให้เราสังเกตตรงเครื่องมือ นะครับ เครื่องมือที่เป็นข้อความ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับจะมีเครื่องมืออยู่ คลิกลงไป 1 ครั้งนะครับ แล้ว มาวางลงไปในส่วนของหน้าจอเลย นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเราต้องคลิกขวา ตรงบริเวณตรงนี้แล้วก็สร้างโปรเจกต์ New Item เลือก Text นะครับแต่รุ่นใหม่ไม่ต้อง เราคลิกตรงเครื่องมือ Text ตรงนี้ แล้วก็คลิกลงไป บนวิดีโอของเราที่เราจะใส่ได้เลย นะครับ คลิกลงมาแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับเขาจะสร้าง cursor ขึ้นมา แล้วเราทำการพิมพ์ เช่นของผมผมบอกผมใช้ว่ากดติดตาม กด ติดตามด้วยครับ ผมใช้ข้อความแบบนี้เห็นไหมครับ วิธีการนะครับพอเราได้อย่างนี้พิมพ์ข้อความเสร็จเราไปตรงเอฟเฟกก็ได้นะครับ ในเอฟเฟกนะครับถ้าสังเกตมันจะมีคำว่า text เกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ text เกิดขึ้นมาให้เราติ๊กตรงนี้ลงมาปุ๊บ แล้วเราทำการนะครับเปลี่ยนฟอนต์ได้ นะครับหรือเราจะทำการนะครับคลิกเป็นเครื่องมือตัวนี้เห็นไหมครับ select เนี่ยแล้วคลิกลากเข้ามาเลื่อนแบบนี้ได้เลย สมมุติผมไว้ตรงกลาง แล้วผมมาเลือกตรง text ตรงนี้นะครับเปิดปุ่มลูกศรเล็กๆ ตรงนี้ขึ้นมา ลูกศรเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม แล้วผมเปลี่ยนฟอนต์สมมติผมจะเปลี่ยนฟอนต์ผมก็เลือกฟอนต์ที่ผมต้องการ เช่นผมเลือกฟอนต์ตัวนี้ปุ๊บ นะครับแต่ก่อนเห็นไหมฟอนต์เปลี่ยนและ เลือกตรงนี้เป็นตัวหนา ไซส์เท่าไหร่เราก็เลือกตรงนี้ได้ จะชิดตรงกลางแบบนี้ซ้ายขวาได้หมดนะครับ ผมก็ลองให้อยู่ตรงกลางแล้วจัดนะครับ ลองเลือกฟอนต์ เอาฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ลองดูสมมุติผมเอาฟอนต์ตรงนี้ ลองดูมีตัวหนาไหมนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะเลือกฟอนต์แบบไหนนะครับ ข้อความ ของเรานะครับ ที่เราลงเอาไว้ ผมเอาฟอนต์นี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อมานี่ก็คือสีนะครับ fill เราจะเปลี่ยนสีแล้วก็คลิกเลือกสมมติผมว่าผมเอาสีแดง เราก็เลือกสีแดงนะครับนี่ เลือกได้เราจะเอาสีไหนนะครับ ผมเอาสีขาวเหมือนเดิมแล้วกัน ต่อมาเราติ๊กถูกครับ stroke แล้วลองเปลี่ยนสีดูผมเอา stroke สีแดง นะครับ stroke สีแดงปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ที่เป็นเลขหนึ่งเนี่ย ตรงนี้คือขนาดถ้าสังเกตเห็นไหมครับ stroke เขาจะค่อยๆเกิดขึ้นมา แบบนี้นะครับนี่ shadow เราก็คลิกเลือกได้นะครับ ตรงนี้ เราเลือกได้หมดเลย หรือ stroke เนี่ยเขามีบวกเพิ่มลองกดบวกปุ๊บ เขาใส่ stroke ได้ 2 ชั้น สมมติผมเอาแดงแล้วก็ขาวอีก 1 ชั้น ลองกดเพิ่มดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้ stroke ที่เป็น 2 ชั้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาดูด้านล่างนะครับ ผมอยากให้ข้อความขึ้นตรงนี้ แล้วจบตรงไหนผมก็คลิกแบบนี้นะครับ ไว้แล้วก็ลากไป อยากให้เขาจบตรงไหน ถ้าสังเกตเวลาเราเล่น พอมาถึงจุดข้อความก็จะขึ้น ผมพิมพ์ผิดเห็นไหมครับผมพิมพ์ผิด ผมก็คลิกเข้าไป หรือดับเบิลคลิกตรงข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ปกติ ตรงนี้ผมพิมพ์ผิดนิดนึง กดติดตามนี่นะครับ พอถึงจุดหนึ่งที่ข้อความหมดเขาก็จะหายไปลองผมกด play ให้ดูปุ๊บนี่เห็นไหมครับข้อความเขาก็จะหายไปแล้วนะครับ ส่วนเราจะไปใส่เอฟเฟกต์อะไรให้กับข้อความนะครับ เราก็ใส่ได้หรือถ้าใครอยากรู้วิธีการใส่เอฟเฟกต์นะครับ ก็ลองดูใน description ของ Premiere Pro นะครับ ก็จะมีอยู่วิธีการขั้นตอนนะครับ ถ้าเราต้องการจะก๊อปข้อความก๊อปได้ไหมนะครับ ก็ก๊อปได้ปกตินะครับ คลิกเลือก Layer Ctrl C และ Ctrl V ก็ได้นะครับ หรือที่ผมทำคือผมคลิกแบบนี้ ผมกดปุ่ม Alternate นะครับ แล้วก็คลิกค้างลากไปปุ๊บ นี่เราจะลากขึ้นบนลงล่างได้หมดนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ แบบว่าเราอยากจะเปลี่ยนข้อความก็ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงข้อความที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นี่ดับเบิลคลิกลงไปได้ พวกนี้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เทคเราก็ปิดไปได้ close ไป อันนี้ก็ close ไปนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนนี่เอฟเฟกต์แยกออกมาก็เหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนข้อความแล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ คลิกเลือกที่เราจะเปลี่ยนนะครับ สมมติผมตรงนี้ผมเอาแค่คำว่ากดติดตามลบคำว่าด้วยครับออกไปนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ข้อความขออนุญาตลากมาตรงนี้ดีกว่านะครับผมนี่สักครู่นะครับผมก็จะเอาคำว่าเห็นไหมตรงนี้พอมาเล่นตรงนี้นะครับ พอตรง layer ตรงนี้ใหม่ มันก็จะขึ้นข้อความมาอีกปุ๊บนี่เห็นไหมครับ ข้อความที่เราแก้เมื่อกี้ก็จะขึ้นมานะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ วิธีการใส่ข้อความนะครับ อย่างง่ายในส่วนของโปรแกรม Premiere Pro นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ